มาน้องเก้าจิรายุกันดีกว่า คนนี้นี่ต้องปรบมือให้เลยนะ
อ่า
ปกติเนี่ยเวลาบางคนเนี่ยไปเรียน เฮ้ยขนาดไม่ทำงานนะ ยังขี้เกียจไปเรียนเลย
ใช่
โดดบ้างลาบ้างสายบ้าง ไปสายนอนหลับกลับก่อน
หรือว่าไปเออจริงไป late แล้วกลับเร็วอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือไปเช็คชื่อแล้วแอบออกเออ
ใช่ไหมแต่ ถูกแต่สำหรับน้องเก้าจิรายุนี่ไม่ใช่เลย เป็นเด็กขยันมากเลย นอกจากจะไปเรียนครบทุกครั้งแล้วนะคะ ยังแบบทำงานไปด้วยแล้วก็ตั้งใจ plan จะจบพร้อมกับเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายที่ถูกยกให้เป็นแบบอย่างของใครหลายๆคนสำหรับเก้าจิรายุ ที่แม้งานจะเยอะขนาดไหนก็ไม่เคยทิ้งเรื่องเรียน แถมเรียนไปเนี่ยนะคะ ไปเช็คชื่อครบมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ ที่ไม่ได้ทำงานซะอีกค่ะ โดยเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้สอบแล้ว ก็ยิ่งต้องขยันอ่านขยันติวมากขึ้น ไม่เคยคิดจะ drop เลยค่ะ โดยตั้งใจว่ายังไงยังไงก็จะต้องจบพร้อมเพื่อน ไม่มีช้าหรือเร็วกว่าแน่นอน
คืออย่างหนึ่งที่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลกระทบก็คือเราอาจจะ ได้รับไม่ได้ตาม 100% อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือผมโชคดีที่ผมได้มาทำงานในวงการนี้เหมือนกันนะครับมันก็ได้เรียนรู้อีกวิชาหนึ่งอ่ะเป็นวิชานอกห้องเรียนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าก็เหมือนไปโรงเรียนนั่นแหละไปมหาลัยเหมือนกันเรามาทำงาน ก็ได้ความรู้ได้ความสามารถเพิ่มเติมเหมือนกันไม่ได้ drop ครับยังไม่ได้ drop เลยครับ ตั้งแต่เรียนมายังไม่มีเลยครับครับ ผมก็ไปเรียนค่อนข้างเยอะนะครับในความรู้สึกของผมนะเราไปบ่อยที่สุดเท่าที่เราจะไปได้นะครับแล้วผมเองก็ ถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามที่จะไม่รับงานในวันที่เรามีเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า2ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนมาแล้วซึ่งเราก็ผ่านมันมาได้ไม่ต้อง drop สักตัวอะไรเงี้ย เกรดก็ในความรู้สึกผมก็ไม่ได้ขี้เหร่มากอะไรเงี้ยครับก็ ถ้าเราทำมาได้ตั้ง2ปีแล้วอีก2ปีก็ไม่น่ายากครับครับ ก็มี IG สำหรับเป็นแฟนคลับที่เป็นทางต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วจะลง ข้อความต่างๆแล้วจะลงภาษาอังกฤษให้เขาคุยกันได้ก็มีการโพสต์ เหมือนของ ที่เราโพสต์เนี่ยแหละครับคืออาจจะไม่ใช่รูปเดียวกันเป๊ะๆแต่ว่าแบบเราก็จะเป็น เรื่องราวของผมเป็นชีวิตของผมเนี่ยแหละแต่ว่าก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่ให้ ชาวต่างชาติถ้าเขาติดตามผลงานเราก็จะได้อ่านด้วยอะไรเงี้ยครับมีทีมด้วยครับมีก็ผมก็ช่วยกันดูเนี่ยแหละครับ ก็ไม่ได้ดูคนเดียวครับมีทีมช่วยด้วยครับครับ ผมไปแค่แบบฉากสองฉากเนี่ยครับไปแบบไปรับเชิญเป็นตัวแบบตัว ปัญญาอ่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ ไปตลกตลกครับเขาคงขำอะครับใช่เขาเป็นแบบทีมโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็ทำ thesis จบครับ แล้วแต่ ผมยังไงก็ได้อะครับถ้าเกิดว่าเขา เชียร์กันถ้าเขา มีความสุขกันอะไรเงี้ยให้แฟนเป็นความสุขของผู้คนนะครับผมก็ยินดีครับเราก็อยากให้เขามีความสุขบันเทิงกันไปอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นปกตินะครับก็ร่วมงานกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันแบบบ่อยขนาดว่าทุกวันอะไรเงี้ยครับเป็นช่วงๆที่เราทำงานด้วยกันก็จะได้เจอช่วงนั้นนะครับครับถ้าเกิดว่าผมจีบผมก็คงจีบไปแล้วครับแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับคือก็ติดอย่างเดียวแค่ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ รีบอยากมีแฟนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่จะ มีแฟนมันเป็นเรื่องดูเป็นเรื่องใหญ่อะครับดู ซับซ้อนอะไรก็เราก็รู้สึกว่าเรายังเด็กด้วยแหละครับอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่วัยรุ่นแหละมันต้องแบบนี้ละค่ะ